ชมาที่ธีรศิลป์พิงไว้ก่อนธีรศิลป์พลิกหนีได้ให้ช่องนี้มาศุภณัฏฐ์อัดมา 2-1 ครับ
โอ้โห
ขึ้นนำจนได้ครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้โหธีรศิลป์ครับ ไม่รู้ว่า ต้องพูดคำไหนเพราะว่า ขาดธีรศิลป์เหมือนขาดใจ สัมผัสแรกของธีรศิลป์เป็นแอสซิสต์ครับให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ให้กับศุภณัฏฐ์หลุดเข้าไปยิง2-1ครับนาทีที่66ครับ ทีมชาติไทย นำอีกครั้งครับประตูสำคัญมากๆครับโอ้โห แล้วธีรศิลป์ลงมาได้ถูกที่ถูกเวลาสุดๆครับ โอ้โหทีมชาติไทยขาดไทยก็ได้ครับแต่ขาดธีรศิลป์นี่ก็เหมือนขาดไทยเหมือนกันครับดูครับ จับแล้วม้วนแล้วดูครับทำทางวิ่งออกมาจังหวะมันพอดีไปหมด แล้ว
Killer pass เลยครับ
ใช่ครับแล้วยิงยัดเข้าไปของศุภณัฏฐ์เหมือนตา ไม่กล้าทำฟาวอยู่แล้วครับแล้วยิงลูกนี้เนี่ยไม่ต้องเซฟแล้วครับฮัสซันซานี่ก็เซฟได้ทีตีมือแล้วครับลูกนี้ เซฟเหลือเกินครับ6เซฟไปแล้วครับก่อนหน้านี้ นี่ครับต้องให้มันได้อย่างนี้ครับ